มีเรื่องเล่าว่า เมื่อก่อนมีตายายอยู่คู่หนึ่ง เขาก็ต้องขนผักจากดอยลงมาขาย
ครับ
ทุกวันทุกวันตอนนั้นเป็นหน้าหนาวเขาก็มานั่งพักอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่า ในระหว่างที่นักเขาก็พูดว่าเนี่ย ทำไมพวกเราสองคนเนี่ยยากจนกันจังเลยทำไมต้องลำบากเพราะอากาศเชียงใหม่เมื่อก่อนคงหนาวอะไรเงี้ย
ครับ
จะทำยังไงดี ก็เห็นเณรเนี่ยเดินขึ้นมาจากตรงนู้นซึ่งเป็นแม่น้ำปิง
คือเดินมาจากแม่น้ำ
เดินแม่น้ำปิง ด้วยความเลื่อมใสก็เลยเอาผักของตัวเองทั้งหมดกับเงินที่เอาเก็บมาไว้ทอนใส่บาตรไปหมดเลย
อุ้ยที่มีก็คือใส่ไปเลย
ใส่ไปหมดเลย ปรากฏว่าก็เป็นเรื่องเล่าว่า กลายเป็นคหบดีกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีของจังหวัดเชียงใหม่ วันหนึ่งเขาสองคนรวย เขาก็เลยรู้ว่าอ๋อ เณรที่เขาตักบาตรไปนะ คือพระอุปคุต
จำแรง
ตายายคู่นั้นหลังจากที่เป็นอภิมหาเศรษฐีกลายเป็นแบบคหบดีใหญ่ของเชียงใหม่เนี่ยก็เลยมาเอาที่ดินตรงเนี้ย สร้างเป็นวัดเพื่อถวายพระอุปคุตก็เลยกลายเป็นวัดพระอุปคุต